Hi Stock Market S E T and U S A Weekly Analysis วันนี้เรามาทำการบ้านก่อนตลาดเปิดอาทิตย์หน้า แล้วหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านไป แล้วเราดูจากข้อมูลแล้วอาทิตย์หน้าตลาดไหนน่าสนใจมากกว่ากันตกลงเป็นตลาดไทยหรือตลาดเมืองจีนหรือตลาด ยู เอส เอ แล้วสำหรับของวันนี้นะคะ นอกจากมีเลือก index ที่สำคัญแล้ว เรายังมีหุ้น bullish stock สิบ ตัวนะคะ ที่อยากจะมาพาทุกคนชมกันเลยค่ะ โอเค แล้วสำหรับของ Weekly Analysis เพื่อวางแผนนะคะ แล้วสำหรับของ Outline ส่วนที่ หนึ่ง ก็จะเป็น Index First ลงทุน Value investing ลงทุนหุ้นที่มีมูลค่าในตลาดที่มีมูลค่าเลยตลาดที่มีมูลค่าจะเป็นสิ่งแรกที่เราต้องหาก่อน แล้วส่วนที่ สอง แล้วหุ้นที่มีมูลค่าล่ะ แล้วก็จะเป็นของ Stock Next ก็จะเป็นของส่วนที่ สอง แล้วมีหุ้นตั้ง สิบ ตัวเลยนะคะ โดยวิเคราะห์ง่ายมาก แล้วสำหรับของส่วนที่ สาม นะคะ ชมพู่จะมีสรุป แล้วก็มีเซอร์ไพรส์สำหรับแนวรับแนวท่านนี้สำคัญจาก เอ ไอ เลยค่ะ โอเค แล้วเรามาสำหรับของตลาดไทยนะคะสำหรับของตลาดไทยนะสำหรับของตลาดไทย โอเค แล้วเราเราเข้ามาที่เป็นสำหรับของตลาดไทย แล้วตลาดไทยสำหรับของหลักยาว monthly chart เป็นยังไงบ้าง monthly chart นะ คือโย่ลงมาถึงเส้นสีเหลือง ร้อยแปดสิบแปด วัน ร้อยแปดสิบแปด วัน นี่คือมีการเต้นกลับมาเลย ร้อยแปดสิบแปด วันถือว่าเป็นแนวรับที่ที่แข็งแกร่ง แต่ระหว่างการที่ขึ้นนะคะสำหรับของเส้นตรงนี้ก็จะเป็นแนวด้านก่อนระยะยาวเจอแนวรับเลยถ้ามีการเด้งถ้าเด้งได้เป็นอ่าเป็นแบบนี้ทางนั้นก็ดี แต่ถ้าเด้งจนแบบว่าเขาทะลุเส้นตรงนี้ไปเลยนี่ยิ่งดีเลยเรารอสัญญาณนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ทะลุเส้นสีอ่าสีสีสีม่วงตรงนี้นะคะ เราต้องลงทุนอย่างเต็มที่มากขึ้นอีกนะโอเค แล้วเรามาดูจังหวะ weekly ล่ะจังหวะของ weekly เราดูทุกอาทิตย์นะคะ จังหวะของตรงนี้อ่าก็คือว่าเขาจะมีอ่า rebound อยู่ที่สำหรับของตรงนี้นะคะ มี rebound อยู่ที่ของตรงนี้ แล้วก็ยาวเริ่มกลับมาดีขึ้น แล้วก็ weekly ก็เริ่มมีจังหวะให้เราแรงแล้วถ้าสำหรับของ daily ล่ะค่ะ daily ถ้า daily นะคะที่สำหรับของรอบแรกตรงนี้นะคะ ที่ rebound จนแบบว่าสามารถทะลุเส้นทั้งสองเส้นเลย เลยที่แปดไม้ซื้อไม้แรกแล้วก็อยู่เหนือเส้นของตรงนี้นะคะ ไม้ที่สองก็เริ่มมาแล้วนะ เลยทำ monthly เจอแนวรับ weekly มีจังหวะ daily สำหรับของล่างสุดตรงนี้มี แต่ว่าระยะสั้นตรงนี้นะคะระยะสั้นตรงนี้ถ้าซื้อขายมีจุดซื้อขายที่ดีหรือยังเดี๋ยวเรามา confirm กับ เอ็ม เอ ซี ดี นะโอเค เรา confirm จากระยะยาวก่อนระยะยาวที่ดีขึ้นโอ้โห เอ็ม เอ ซี ดี เหมือนมีแนวโน้มที่ตัดขึ้นหรือ confirm นะคะถ้าตัดขึ้นคือ confirm จริงๆเลยเลยรับจาก monthly chart เริ่มดีแล้วสำหรับของรับจาก weekly chart นะคะ ถ้าดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี เราจะยิ่งมั่นใจมากขึ้นเพราะอะไร เพราะระยะเวลาที่ราคานี่ทำอยู่หรอ แต่ว่าสำหรับของ เอ็ม เอ ซี ดี ตรงนี้สามารถยกสูงขึ้นได้ แล้วที่ตัดขึ้นนี่เริ่มตั้งแต่จุดนี้แล้ว เลยจังหวะสำหรับของ weekly chart นะตลาดไทย นี่สำหรับ เอ็ม เอ ซี ดี บอกมาก่อนแล้ว โดยที่ตอนนี้นะคะจังหวะสำหรับของ weekly chart ของตรงนี้นะคะอ่ะสำหรับของตรงนี้ก็ยังชี้ขึ้นอยู่เลยเป็นจุดที่ support นะ แล้วสำหรับของซื้อขายล่ะมีจุดซื้อที่ดีหรือยังถูกไหมคะอ่ะแล้วก็ย้อนเริ่มกลับมาดีขึ้น แล้วจังหวะ weekly ก็มีเขาไม่ได้ย่อในระดับ weekly นะคะดีแต่ว่าจุดซื้อขายดีหรือยังจุดซื้อขายในระยะสั้น เรามาดู เอ็ม เอ ซี ดี ตรงนี้มีแนวโน้มที่ตัดลงหรือถ้าตัดลงหมายถึงว่าเขามีโอกาสต้องพักตัวในระยะสั้นก่อนเลยจุดซื้อขายที่ดีคือหลังจากพักตัวในระยะสั้นนะคะอ่ะหลังจากพักตัวในระยะสั้นเลยสรุปสำหรับของตลาดไทยนะคะ ดีขึ้นแต่จังหวะซื้อขายหรือจุดซื้อขายที่ดีสำหรับของ Daily Chart นะคะ ต้องรอก่อนนะ ต้องรอก่อน โอเค long term first นะคะ long term first ถ้าวิเคราะห์ถ้าสำหรับตอนนี้ที่เราดูอยู่ก็คือเลือก Index ก่อน ถ้า Index ไทยกับ Index เซี่ยงไฮ้อันไหนดีกว่ากันสำหรับของภาพใหญ่นะคะสำหรับของรับจาก weekly นะน่าจะตลาดไทยดีกว่านะน่าจะตลาดไทยดีกว่าโอเค แล้วตอนนี้เรามาถึงสำหรับของตลาดอเมริกาหน่อยที่มาถึงของ NASDAQ นะ NASDAQ โอเคขยายให้ดูก่อน แล้ว NASDAQ ระยะยาวเป็นยังไงบ้างโอ้โหนี่คือที่ชี้ขึ้นหมายระยะยาวอยู่แล้ว นี่คือแบบ monthly chart นะคะเลยเราถ้าเลือกตลาดที่มีมูลค่าตลาด NASDAQ เป็นตลาดที่มีมูลค่ามากกว่า จริงๆแล้วตลาด NASDAQ เขาไม่ใช่มาจากหุ้นแค่ตลาดอเมริกาเนาะเขามาจากของทั่วโลกอันนี้เรารู้อยู่แล้วนะคะ แล้วถ้าจังหวะนะคะจังหวะสำหรับของ weekly chart ล่ะถ้าจังหวะที่เราดูจากเส้น เอ็ม เอ นะคะนี่ก็คือเป็นจุดที่รองรับ แล้วเขาก็ sideway อยู่แถวนี้ แต่ถ้าดูคู่ เอ็ม เอ นะเราจะรู้นะคะว่าสำหรับของ NASDAQ นะคะคือเจอแนวรับแนวดันที่อยู่ใกล้ๆเนาะโอเคแต่ไม่ว่าถ้าเราดูจาก เอ็ม เอ ทิศทางสำหรับของ weekly chart นะคะของทิศทาง weekly chart ไม่มีปัญหา แล้วทิศทางในระยะสั้นล่ะ ทิศทางในระยะสั้นถ้าดูจาก เอ็ม เอ นะคะดูจาก เอ็ม เอ นี่ก็คือเดี๋ยวก็ทะลุอ่ะเดี๋ยวก็ย่อลงเดี๋ยวก็ทะลุที่ของตรงนี้ แต่สุดท้ายตัวนี้คือทะลุอยู่เหนือเส้นละเขาเอาเขาเขาเอาจะอยู่ในโซนนี้ละเขาเอาจะอยู่ในโซนนี้ละเลยก็หมายถึงว่าถ้าเอาจะอยู่ในโซนนี้เขาก็อาจจะพร้อมที่จะไปถูกไหมคะรีสำหรับของ daily chart เริ่มดีขึ้นนะคะ daily chart ก็เริ่มดีขึ้น แล้วอันนี้คือทิศทางแล้วทิศทาง confirm ด้วย เอ็ม เอ ซี ดี หน่อยสำหรับระยะยาว เอ็ม เอ ซี ดี confirm ไหม confirm เลยตลาดนี้น่าลงทุนมากในระยะยาวอยู่แล้วนะคะดูจากดูจากกราฟ แล้วแต่ว่าจังหวะนะจังหวะสำหรับของอ่าของของของ weekly chart นะคะที่เขาทำมายัง sideway แถวยังไม่ไปไหนเพราะอะไรเพราะว่าสำหรับของ เอ็ม เอ ซี ดี ตรงนี้ยังชี้ลงอยู่นะคะยังชี้ลงอยู่ยังชี้ลงอยู่ แต่ถ้าเขาตัดขึ้นก็กลับมาดีขึ้นเลยเลยยังก้ำกึ่งอยู่ไม่ต้องรีบซื้อเยอะมากถูกไหมคะโอเคแล้วเรามาดูจุดซื้อขายในระยะสั้น weekly ยังไม่ดีถ้าเราเล่นใน daily chart ก็หมายถึงว่าเราต้อง short term มากขึ้นนะคะอ่ะเราจะเล่นที่เป็นอ่ะ short term อ่ะมากขึ้นอันนี้อ่ะเราเอานิดหนึ่งนะคะ short term มากขึ้น แล้วสำหรับของในระยะสั้นนะคะ short term ของตรงนี้นะคะก็คือชี้ขึ้น แล้วโดยจุดที่ตัดขึ้น จุดซื้อที่ตัดขึ้นของตรงนี้ก็สามารถยกสูงขึ้นได้เลยรับจาก NASDAQ นะคะที่เป็น Daily Chart ที่มีจังหวะให้ซื้อขายก็ง่ายนะคะก็ง่ายที่สำหรับของส่วนนี้โอเค แล้วถ้า Index first แล้วตลาดไหนน่าสนใจมากกว่า ตอนเราวิเคราะห์ long term first พอ long term first เราสามารถที่จะวิเคราะห์ในระยะยาวเราสามารถที่จะวิเคราะห์รอบคอบมีโอกาสสูงขึ้นนะคะโอเคแล้วถ้าสำหรับของส่วนที่หนึ่งนะคะที่ชมพู่อยากจะบอกก็คือว่าถ้าทั้งสามตลาดเลยก็จะเริ่มดีขึ้นสำหรับของแต่ละระยะถ้าทั่วโลกสำหรับหุ้นกลับมาดีขึ้นแล้วจะทำให้ตลาดหุ้นจะดีขึ้นอีกแม้ว่ามีข่าวสำหรับของลดดอกเบี้ยอีกด้วยซ้ำถูกไหมเลยถ้าสำหรับโอกาสดีๆเราต้องคว้าโอกาสไว้แล้วเลือกหุ้นที่อยู่ในตลาดที่มีมูลค่าก็สำคัญนะสำหรับตลาดไทยเราคุ้นเคยจริงๆแล้วเราก็สามารถเลือกที่เราคุ้นเคยเราก็ถนัดแล้วโดยที่เขามีโอกาสแล้วสำหรับของตลาดอเมริกานี่คือน่าศึกษาอยู่แล้วสำหรับของตลาดจีนก็ติดทาง follow ได้แต่ยังไม่แข็งแกร่งมากนะคะยังไม่แข็งแกร่งมากโอเคแล้วเรามาดูสำหรับของส่วนที่สองนะคะก็คือเรามาดูเพราะว่าตอนนี้คือเป็นสิ้นเดือนแล้วชมพู่จะเอาเป็นของทั้งหนึ่งเดือนนะคะที่เป็นของตลาดไทยที่เป็นของตลาดไทยแล้วที่เป็นสำหรับของ monthly chart เราจะเห็นนะคะที่เป็นติดอันดับหนึ่งเลยจะเป็น พี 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 เอ็ม ที่ขึ้นมา สองร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วมี ซี พี เอช ที่ขึ้นมา หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ กับ พี อาร์ โอ อี เอ็ม ที่ถ้าผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปหนึ่งเดือนนะคะอาจจะสุดท้ายเหลือ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆแล้วนะคะการขึ้นจะเยอะมากถ้าเราไล่ดูหุ้น Top Gainer Monthly Chart เพื่ออะไรเพื่อที่จะรู้ว่าสำหรับของหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเออหนึ่งเดือนที่ผ่านมาหุ้นที่ขึ้นมาส่วนใหญ่เป็นแบบไหนจะเป็นหุ้นที่แบบว่าเพิ่งกลับตัวหรือว่า rebound แล้วเพิ่งกลับตัวเท่านั้นนะคะแล้วสำหรับของวิธีที่เราการซื้อที่สำหรับของตรงนี้นะคะแล้วเริ่มตั้งแต่หุ้น พี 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 เอ็ม ตัวแรกก่อนที่เราก็เคยบอกเหมือนกันนะคะก็คืออันแรกเราจะวิเคราะห์ด้วยที่สำหรับของคู่ เอ็ม เอ คู่ เอ็ม เอ เส้นสำหรับของเส้นตรงนี้นะคะชี้ขึ้นเพราะคู่ เอ็ม เอ ดีกว่า เอ็ม เอ อีกนะคะเลยเลยชมพู่ถ้าวิเคราะห์หุ้นรายตัวนะคะขอเปลี่ยนกลับมาใช้คู่ เอ็ม เอ นะคะเลยเส้นของตรงนี้อาจชี้ขึ้นแล้วเส้นชี้ขึ้นจังหวะที่มีสัญญาณซื้อคือเลขหนึ่งจังหวะที่มีสัญญาณซื้อเลขหนึ่งจังหวะที่เป็นสัญญาณขายเลขสั้นคือเลขเก้าเลยเลขเก้าเราจะได้กำไรรอบแรกแล้วเขาย่อลงมาจนมีเลขหนึ่งกลับมาใหม่แล้วถ้างั้นจุดซื้อจุดซื้อเลขหนึ่งโดยที่เส้นชี้ขึ้นโดยที่เส้นชี้ขึ้นชี้ขึ้นก็คือชี้ขึ้นอย่าไปคิดเยอะถูกไหมคะแล้วเรามาเปิดดูสำหรับของช่องสองบริษัทว่าถ้าจุดซื้อมาใหม่ที่สำหรับของตรงนี้น่าซื้อไหมราคาสูงกว่าจุดนี้อีกด้วยซ้ำเรามาดูสำหรับจุดซื้อนี้ทิศทางไม่มีปัญหาแล้วด้วยสำหรับของ เอ็ม เอ ซี ดี นี่ตัดขึ้นใหม่อันนี้เป็นฟังก์ชัน เอ็ม เอ ซี ดี แล้วตัดขึ้นแล้วโดยที่อยู่ในขอบเขตที่แข็งแกร่งนี่ก็คือหลังจากพักตัวที่เขาจะไปต่อนะคะไปต่อแล้วสำหรับของอ่ะ confirm ที่เป็นมี price มีทิศทางแล้วเรา confirm กับ volume ขั้นสูงของ volume คืออะไร volume เราจริงๆเราต้อง confirm แล้วแต่ขั้นสูงของ volume คือ โอ บี วี นะคะ โอ บี วี แล้วเราดูฟังก์ชันนี่นะคะนี่คือเป็น โอ บี วี นะคะ โอ บี วี เส้นสีแดงอยู่เหนือเส้นสีเหลืองหมายถึงก็ดีอยู่แล้วแล้วโดยทั้งสองเส้นก็สามารถที่จะชี้ขึ้นและจุดซื้อนี้แม้ว่าเขาขึ้นมา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้จุดซื้อในระยะสั้นโดยทิศทางที่ถูกต้องเราสามารถขึ้นรถได้เสมอเรามาดู พี อาร์ โอ เอ็ม พี อาร์ โอ อี เอ็ม นะคะ พี อาร์ โอ อี เอ็ม ที่สมาชิกฐานกำไรเยอะมากนะคะที่เลขหนึ่งที่เป็นสัญญาณซื้อเลขหนึ่งที่สัญญาณซื้อโดยที่ทิศทางขาขึ้นเลขหนึ่งที่มีสัญญาณซื้อโดยทิศทางที่ขาขึ้นซื้อเลขเก้ามาเขาขึ้นมาถึงของตรงนี้นะคะน่าจะเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัพแล้วนะแล้วถ้ามีเลขเก้าที่เป็นแบบนี้เราต้องแบ่งขายบ้างไหมอย่างน้อยก็ต้องแบ่งขายบ้างแล้วสำหรับของรอบล่าสุดนี้นี่คือที่ย่อลงจนหลุดเส้นด้วยไม่ว่าเขาอาจจะให้ volume แต่ให้ volume แล้วในระยะสั้นเรามีโอกาสที่จะซื้อได้ที่ต่ำกว่าแล้วระยะเวลานี้เขายังเพิ่งหลุดลงยังไม่กลับมา แล้วเพราะสำหรับมีขึ้น เอ็กซ์ ดับเบิลยู ยังยังไม่ได้นิ่งทางนั้นรอรอให้เขานิ่งก่อน แล้วรอสัญญาณซื้อใหม่อีกรอบหนึ่งคือเมื่อไหร่แรกหนึ่งที่เป็นสีม่วงนะแรกหนึ่งที่เป็นสีม่วงตอนนี้เขาเพิ่งหลุดเส้นตรงนี้ ถ้าหลุดจุดนี้ย่อลงมาถึงเส้นสีเหลืองตรงนี้โอ้โหถ้าช่องว่างตรงนั้นย่อลงมาได้จริงๆนะมีช่องว่างเยอะอยู่เนาะเลยไม่รีบนะไม่รีบนะแล้วโดยตอนนี้นะระหว่างที่ย่อลงเราจะย่อลงไปถึงไหนแล้วเรามาดู เอ็ม เอ ซี ดี ก็เหมือนสนับสนุนว่ามีโอกาสย่อก่อนเพราะว่ามีแนวโน้มที่เริ่มตัดลงด้วย แล้วเราไปดู โอ บี วี ล่ะ โอ บี วี ก็โอ้ยเหมือนมีโอกาสตัดลงด้วย แต่ถ้า โอ บี วี นะเขาแตะเส้นสีเหลืองลองหลุดก่อนแล้วถ้ากลับใช้เวลาสั้นๆสามารถกลับมาได้ นี่ก็คือเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะคะสำหรับคลาสซีรีส์ โอ บี วี นะคะขั้นขั้นสูงของ volume ก็คือ โอ บี วี แล้วเทคนิคการใช้ทะลุกรอบ sideway แล้วหลุดเส้นเหลืองกลับมาได้ทันทีหรือว่ามาแตะเส้นเหลืองแล้วที่ไป แล้วมาแตะเส้นเหลืองแล้วของตรงนี้ที่ไปเขามีความหมายอะไรนะคะ ดูคลิปของอาจารย์ออมดีกว่านะคะะเราเอาแค่ตัดขึ้นตัดลงง่ายๆก่อนที่มา confirm โอเคเลยสำหรับของ พี อาร์ โอ อี เอ็ม ล่าสุดนะเขากำลังย่ออยู่ แล้วแนวรับคือเส้นตรงนี้ แล้วเขามีโอกาสย่อไหม confirm confirm ทั้ง เอ็ม เอ ซี ดี กับ โอ บี วี ด้วยนะโอเค แล้วเรามาถึงของตลาดอเมริกาหน่อย ถ้าตลาดอเมริกานะคะที่ชมพู่ยกตัวอย่างมานะคะ ก็มีแค่ห้าตัวแรกก่อนก็พอแล้วนะคะสำหรับที่อยู่ในของ NASDAQ หนึ่งร้อย แล้วที่ติดหนึ่ง หนึ่งเดือนที่ผ่านมานะคะ เจ ดี ดอท คอม นะโอ้ยขึ้นเยอะเลยนะคะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลย แล้ว Pinduoduo นะคะก็อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ซี อี จี นะคะก็อยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้ว Tesla ก็ไม่น้อยนะมีตั้ง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Tesla ใครที่ติดตามเราทุกอาทิตย์นะคะ ติดตามเราทุกอาทิตย์ แล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องเราอย่าลืมกดติดตามช่อง ใครที่ติดตามช่องเราแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ เพราะว่าเราเราติดตามเราได้ไอเดีย เราได้วิธี เราก็มีโอกาสที่จะได้หุ้นมากถูกไหมคะ แล้วคนสอนตั้งใจขนาดนี้ต้องกดไลค์ให้บ้างไหม <laughs> ต้องมีถูกไหมคะ โอเคเลยสำหรับของ Tesla ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ มีใครได้บ้าง ถ้าได้ Tesla นะคะ ได้กี่เปอร์เซ็นต์พิมพ์ให้ชมพู่หน่อยนะคะ ถ้าไม่ได้เราได้หุ้นตัวไหนก็พิมพ์ให้ชมพู่หน่อยนะคะ แล้ว เอ็ม ยู นะคะ ช่วงนี้มีข่าวใหญ่เลยถูกไหมคะที่ตั้ง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ทั้งหมด ห้า ตัวของตรงนี้นะคะ ถ้าเราดูชื่อดูที่เขาขึ้น แล้วก็หลับตาซื้อเลยได้ไหมไม่ได้ แล้วถ้าเราหลับตาซื้อเงินที่เราหยิบได้เหมือนแบบว่า ถ้าเงินที่เราหยิบได้มีเงินเราก็หยิบหมดเลยไหมเออเราอันนี้น่าคิดนะ ถ้าเงินที่อยู่บนโต๊ะนะคะอยู่บนโต๊ะสับไปสับไปกับเงินที่อยู่ในปากของจระเข้มีความเสี่ยงไหมถ้าให้เราเลือกเราจะหยิบเงินที่ไหน ถ้าชมพู่นะขอหยิบเงินที่อยู่บนโต๊ะถ้าหยิบเงินที่อยู่ในจระเข้ชมพู่ไม่ว่องไวแล้วชมพู่เห็นจระเข้ชมพู่กลัวเดี๋ยวจระเข้กดขึ้นมาอาจจะตอนกัดเข้าไปก็ได้นะคะเลือกหุ้นก็เหมือนกันชมพู่จะทำกำไรโดยหุ้นที่ปลอดภัยนะคะทำกำไรโดยด้วยหุ้นที่ปลอดภัย แล้วหุ้นที่ปลอดภัยจะเป็น pattern แบบไหนเรามาทบทวนกันสำหรับของ เจ ดี ดอท คอม จริงๆแล้ว เจ ดี ดอท คอม นี่ sideway มาตั้งนานแล้วนะไม่ใช่เพิ่งมีสัญญาณซื้อนะระหว่างที่ sideway นะคะไม่รีบแต่เมื่อไหร่ที่สามารถทะลุทั้งสองเส้นอย่างเช่นเลขเจ็ดที่ของตรงนี้ทะลุทั้งสองเส้นที่เป็นแบบนี้นะคะโดยที่เป็นเลขหกเรายังไม่เห็นอะไรเลยแต่เลขเจ็ดที่ของตรงนี้นะคะหลังจาก sideway ที่นานขึ้นอีกแล้วที่เปิด gap ทะลุด้วยนะเปิด gap ทะลุด้วยเลยการเปิด gap แล้วทะลุทั้งสองเส้นหนึ่งเส้นทะลุได้ก็เก่งละยังสองเส้นด้วยเลยจุดซื้อนี้ไม่ธรรมดาแล้วจุดซื้อของตรงนี้เรามา confirm สำหรับ เอ็ม เอ ซี ดี จะเริ่มตั้งแต่เส้นตรงนี้ก็ตัดขึ้นละอยู่เหนือเส้นส่วนด้วยซ้ำแล้วโดยที่เขาตัดขึ้นอีกของตรงนี้นี่ก็ยิ่งเป็นจุดที่ confirm อีกด้วย จริงๆแล้ว เอ็ม เอ ซี ดี ตอนแรกที่ตัดขึ้นเราแบ่งไม้ซื้อไม้แรกได้ แล้วโดยที่เส้นของตรงนี้นะคะ เส้น เอ็ม เอ ของตรงนี้ที่เป็นแรกเจ็ดตรงนี้ทะลุทางสองเส้นเราก็สามารถแบ่งซื้อไม้ที่สองด้วยซ้ำถูกป่ะโอเค แล้วเรามา confirm โอ บี วี นี่ก็ confirm อีกด้วยเลยการแปะไม้ซื้ออาจจะซื้อได้เริ่มตั้งแต่ของตรงนี้เราสามารถบวกอีกไม้หนึ่งด้วยซ้ำนะคะเลย เจ ดี ดอท คอม นะคะ เจ ดี ดอท คอม เราหาจุดซื้อด้วยที่อ่าเป็นการทะลุเส้นด้วยที่อ่า เอ็ม เอ ซี ดี อ่าตัดขึ้นหรือ โอ บี วี ที่ตัดขึ้นจริงๆแล้ว โอ บี วี มาเร็วที่สุดนะเลย โอ บี วี ไม้แรกแล้วสำหรับ เอ็ม เอ ซี ดี ไม้ที่สองสำหรับของ เอ็ม เอ ไม้ที่สามถ้าเรามีทั้งสามไม้รวมกันแล้วตอนที่ขึ้นเรามีหุ้นเยอะเราก็จะได้กำไรเยอะนะคะเลยวิธีที่ทำกำไรไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องเลือกหุ้นที่ขึ้นเปอร์เซ็นต์เยอะอย่างเดียว เราต้องลงทุนเยอะเราก็จะได้กำไรเยอะนะคะ เจ ดี ดอท คอม นี่เรามีโอกาสที่จะทำกำไรได้ง่ายมากด้วยที่ โอ บี วี ด้วยที่ เอ็ม เอ ซี ดี ด้วยที่อ่า เอ็ม เอ แล้วมาดู Tesla Tesla นี่อ่ะพูดมานานมากละถูกไหมคะที่สำหรับของเส้นสีเหลืองของตรงนี้ที่สามารถชี้ขึ้นได้ด้วยสำหรับของในระยะสั้นเริ่มตั้งแต่จุดนี้ก็ชี้ขึ้นละในระหว่างราคาที่ sideway ของตรงนี้ระหว่าง sideway ที่ของตรงนี้นะคะอ่า เอ็ม เอ ซี ดี เป็นยังไงบ้างนี่ก็ชี้ขึ้นนะคะแล้วจุดที่ action เราลองมาดูสำหรับการที่ โอ บี วี ของตรงนี้จุดสูงเก่าทะลุเริ่มตั้งแต่แท่งนี้ โดยที่ราคานี่ก็ยังไม่ทะลุจุดสูงเก่าเลยนะจุดสูงเก่านี้ก็ยังไม่ทะลุเลยนะแต่สำหรับของแท่งนี้นะคะถ้าดูจาก โอ บี วี ถ้าดูจาก โอ บี วี จุดสูงเก่านี่ทะลุแล้วเลยไม้แรกที่เราซื้อนะคะด้วย โอ บี วี นี่คือเป็นจุดซื้อที่ชัดเจนมากแล้วโดยที่ sideway sideway อีกไม่กี่วันแรกหนึ่งก็มีสัญญาณซื้ออีกด้วยต้องซื้อไหมซื้อเพราะอะไรแล้วด้วยที่เส้นก็ชี้ขึ้นด้วย เอ็ม เอ ซี ดี ก็ชี้ขึ้นด้วยเส้น โอ บี วี เส้นสีแดงก็อยู่เหนือเส้นสีเหลืองอีกด้วยจุดซื้อที่เป็นแบบนี้เราต้องซื้อเต็มที่ไหมซื้อเต็มที่ถูกไหมคะแรกหนึ่งซื้อมาถึงแรกเจ็ดของตรงนี้เราก็กำไรหลายเปอร์เซ็นต์อยู่เหมือนกันแล้วนะอ่าเลขเทสลาใครที่ติดตามอยู่เพราะว่าอยู่ในช่องชมพู่จะมีเทสลา NVIDIA ตลอดเวลาเลยนะคะโอเคเออสุดท้ายก็ต้องมาแถมเอ่อนะอ่า NVIDIA แน่นอนนะแต่ก่อนที่มาดูเรามาดู เอ็ม ยู ก่อนนะคะดู เอ็ม ยู ก่อน แล้ว เอ็ม ยู แล้วแล้วถ้าจุดซื้อที่เป็นแรกหนึ่งของตรงนี้ก็ได้เขาอยู่ในปากของจระเข้ไหมอยู่ในปากของจระเข้นะเลยชมพู่จริงๆเราไม่ชอบนะเงินที่อยู่ในปากของจระเข้อาจจะมียี่สิบบาทอาจจะมี สองพัน บาทอาจจะมี สองหมื่น บาทเอ๊ะมีเงินเยอะไม่เท่ากันนะคะมีเงินเยอะไม่เท่ากันแต่ว่าความเสี่ยงของตรงนี้เรามีฝีมือไหมเรามีเครื่องมือไหมอันนี้สำคัญนะแล้วเรามีวินัยไหมว่าเอ๊ะถึงที่เราหยิบได้แล้วเราควรต้องตึงออกเราสามารถตึงออกได้ไหมหรือว่าเออเราตึงเด้งดีแล้วเราเราจับเงินได้แล้วเรายังไม่เอาออกแล้วก็วางมืออยู่ตรงนั้นได้ไหมไม่ได้นะไม่ได้เนาะโอเคเลย เอ็ม ยู นะคะที่เป็นจุดซื้อแรกหนึ่งก็ได้หรือว่าตอนที่เป็นแรกหนึ่งสำหรับ เอ็ม เอ ซี ดี นี่ก็คือตัดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยซ้ำนะคะแล้วเราลองดูทำไมชมพู่ถึงจะชี้จุดนี้เพราะว่านี่คือเป็นจุดที่ โอ บี วี ตัดขึ้นนี่คือ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นก่อน โอ บี วี ตัดขึ้นครั้งที่อันที่สองแล้วสำหรับของอันที่สามก็คือแรกหนึ่งนะคะหยิบเงินอยู่ในปากของจระเข้ก็ยังต้องดูจังหวะเหมือนกันนะแล้วสำหรับของ เอ็ม ยู นะแม้ว่ามีข่าวอะไรก็ได้สำหรับของงบการเงินของเขาแบบไหนก็ได้นะคะแต่ถ้าดูจากกราฟนะคะดูจากกราฟยังไม่ดีเพราะการวิเคราะห์กราฟนะคะการลงทุนนะคะการวิเคราะห์จะมีสองวิชาหลักๆเลยหนึ่งก็คือพื้นฐานสองก็คือกราฟแต่บางคนบอกเราเก่งพื้นฐานเราลงทุนหุ้นที่มี value อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องค่ะแต่ว่าอย่าลืมสิถ้าเราวิเคราะห์แค่พื้นฐานเราก็แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราดูกราฟด้วยนะคะแล้วเราก็จะได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงนะโอเคเลยจังหวะสำหรับของกราฟสำคัญมากนะคะแล้วสำหรับของ NVIDIA ที่เราต้องมาเปิดดูกันหน่อย NVIDIA เราบอกแล้วว่าเขายังวิ่งอยู่ในสำหรับของกรอบนี้เอ ชนเส้นตรงนี้ผ่านไปมันไม่ผ่านเนาะเออไม่ผ่านเลยเส้นตรงนี้นะคะ เส้นสีเหลืองนี้คือเป็นแนวด้านที่มีประสิทธิภาพจริง ๆ เลยเนาะเดี๋ยวเขาก็วิ่งในกรอบนี้ก่อนให้เขาพักตัวก่อนเขาก็ขึ้นมาเยอะละเขาอยากจะเที่ยวเที่ยวยุโรปเที่ยวยุโรปเสร็จแล้วเขาจะไปเที่ยวเมืองจีนเพราะว่าช่วงนี้ฟรีวีซ่าด้วยทางนั้นก็แล้วแต่ให้เขาพักก่อน แต่ถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่เราก็ต้องพร้อมนะคะ แล้วโดยในระยะสั้นนี่คือแค่เลขห้าเอง แล้วสำหรับของ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังชี้ขึ้นอยู่ แล้วสำหรับของ ตรงนี้ทำไมเขาถึงจะยังไม่ไปนะ เราเราจะเห็นนะคะว่าเส้นของตรงนี้เดี๋ยวตัดขึ้น เดี๋ยวตัดลง เดี๋ยวตัดขึ้นนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเขาสามารถหักหัวขึ้นมาโดยที่อยู่เหนือเส้นเหลืองที่เป็นแบบนี้นะ จริงๆแล้วนี่เป็นจุดที่เรารอคอยเพราะอะไร เพราะว่าเส้นเหลืองที่จะชี้ลงตอนนี้เริ่มวิ่งแบบแนวนอน แล้วเริ่มวิ่งแบบแนวนอนเดี๋ยวเขาก็ถึงโอกาสที่จะชี้ขึ้นมีโอกาสสูงเลยถ้าเมื่อไหร่ที่เขาพร้อมทุกอย่างที่จะเหยียบคันเร่งที่จะไปแล้ว เรายิ่งต้องเข้านะคะเรายิ่งต้องเข้าที่สำหรับของตรงนี้ Nvidia นะคะ เพราะว่านอกจาก Market Cap นอกจาก Product ของเขา นอกจากเทคโนโลยีของเขา นี่คือเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลย อันนี้ต้องยอมรับ แล้วหุ้นตัวนี้นะคะ นี่ก็คือเป็นอันดับหนึ่งที่อยู่ในใจของชมพู่นะคะ ถ้าอยู่ในหุ้นอเมริกานะคะ แต่ชมพู่ไม่ได้แนะนำซื้อขาย เรามาติดตามทั้งพื้นฐานเราก็ติดตามกราฟหาจังหวะเข้าซื้อนะคะ โอเค แล้วเราสรุปให้นะคะหนึ่งก็คือ value investing ลงทุนหุ้นที่มีมูลค่าในตลาดที่มีมูลค่า และสำหรับของสิ่งที่มี value ที่เราน่าลงทุนอีกด้วยนะสำหรับของชมพู่ชมพู่ว่าคือการเรียนเรียนนะคะเรียนแล้วเรียนเหมือนแบบเรียนมาฟัง weekly analysis เลยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามเลย แล้วใครที่เรียนเนื้อหา public ของเราเราสามารถเรียนอะไร membership ของเราได้ใช่ไหมเลย value investing นะคะนอกจากลงทุนหุ้นได้เราสามารถลงทุนเวลาหาความรู้หาเครื่องมือได้เช่นกันนะคะ แล้วสำหรับของส่วนที่สองเอ่อก็คือลงทุนหุ้นที่มีมูลค่าในหุ้นที่มีมูลค่าในตลาดที่มีมูลค่าอันนี้ คือสโลแกนของของช่องเรานะคะ แล้วสำหรับของข้อสามที่ชมพู่อยากจะสรุปก็คือ เพราะว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นหุ้นไทยแล้วน่าจะเป็นนักลงทุนไทยเป็นหลักนะคะ ถ้าตลาดไทยคือมีจังหวะแต่เราต้องหาจุดซื้อขายใน daily chart นะคะจำได้ไหม daily chart อันนี้เตือนนิดนึงนะคะเตือนนิดนึงโอเคแล้ววิธีที่เราวิเคราะห์ตลาดไทยก็สามารถวิเคราะห์ตลาดอเมริกาได้เช่นกันนะ แล้วสำหรับของข้อที่สี่ที่ชมพู่อยากจะสรุปนิดนึงก็คือ บี แอล เอ หรือ Tesla นะคะ เรามีโอกาสที่จะทำกำไรด้วยวิธีของเราแรกหนึ่งอ่า เอ็ม เอ ชี้ขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี โอ บี วี แบบที่ครบทั้งหมด สี่ ฟังก์ชันเลย ยากไหม ไม่ยาก แต่อย่าลืมนะที่สำคัญชมพู่อยากจะให้ทุกคนเอาวิธีไปใช้หน่อยนะคะ ชมพู่ไม่หวงวิชา ชมพู่ห่วงที่พี่ๆไม่ใช้นะคะ โอเค แล้วสำหรับของวันนี้นะคะ สุดท้ายมาถึงเซอร์ไพรส์ก็คือสำหรับของ เอ ไอ นะคะ วันที่ ยี่สิบ นะคะ ตลาดไทยเขาคาดการณ์ว่าสำหรับจุดที่ควรซื้อกลับมาคือ หนึ่งสี่เจ็ดสอง แล้วจุดที่ควรขายคือ หนึ่งห้าหนึ่งหก ถ้าเขาไปได้ หนึ่งห้าหนึ่งหก ที่ของตรงนี้ที่ของตรงนี้แล้วยังมีอีกไกลไหมอีกไกล แล้วเวลาผ่านไปตอนนั้นคือเป็นวันที่ ยี่สิบ แล้วล่าสุดสำหรับของ เอ ไอ เขาคาดกันว่าตลาดไทยจะไปถึงจุดไหน แล้วชมพู่จะส่งเข้ามาอยู่ใน Membership ให้นะคะ โอเค แล้วสำหรับของวันนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อน แล้วใครที่อยากจะติดตาม Membership ของช่องเรานะคะ ก็ง่ายๆเลย ค้นหาที่ พี ซี นะคะ ก็คือเปิดผ่าน พี ซี หาจะ YouTube หาจะช่อง Profit Pioneer แล้วก็กดปุ่มสมัครตามขั้นตอนได้เลยนะคะ โอเคสำหรับของวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย